หมาวัดตัวหนึ่งชื่อเจ้าตูบ อาศัยอยู่ในวัดเก่าแก่ริมคลอง ชีวิตประจำวันของมันก็เหมือนหมาวัดทั่วไป คอยวนเวียนขออาหารจากชาวบ้านและพระภิกษุ แต่เจ้าตูบมีความลับที่ไม่มีใครรู้ มันมองเห็นบางอย่างที่มนุษย์ธรรมดามองไม่เห็น ในคืนวันเพ็ญที่ฟ้ามืดสนิท เจ้าตูบก็เงยหน้ามองจันทร์พร้อมเห่าหอนไม่หยุด มันมองเห็นเงาตะคุ่มคล้ายมนุษย์ ค่อยๆเลื้อยคืบคลานออกมาจากต้นโพใหญ่ในวัด ดวงตาของมันส่องแสงเรืองรองน่ากลัว เจ้าตูบพยายามเห่าเตือนพระที่จำวัด แต่ไม่มีใครสนใจ เพราะคิดว่ามันแค่หวงที่ บางวันก็เห็นเด็กหญิงชุดขาวปรากฏตัวอยู่ริมคลอง จ้องมองมาที่วัดด้วยแววตาเศร้าสร้อย มันเห็นใบหน้าซีดเผือดและมือที่ซีดขาวจนแทบโปร่งแสง ครั้งหนึ่งมีนักท่องเที่ยวหลงเข้าไปในวัดตอนกลางคืน เจ้าตูบได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาจากรอบตัว มันเห็นร่างโปร่งแสงกำลังเคลื่อนไหวอยู่รอบนักท่องเที่ยว ทำให้เธอเริ่มหวาดกลัวและวิ่งหนีออกไปอย่างรวดเร็ว แต่แล้วในคืนหนึ่ง เจ้าตูบก็เห็นเงาตะคุ่มนั้นกำลังจะเข้าไปทำร้ายเด็กหญิงที่กำลังนั่งสมาธิอยู่เพียงลำพัง เจ้าตูบตัดสินใจพุ่งเข้าใส่เงาร้ายนั้นอย่างไม่กลัวตาย มันกัดและข่วนสุดแรงเกิด ท่ามกลางเสียงกรีดร้องของเงา ความกลัวของมันได้สลายไปพร้อมกับแสงตะวันยามเช้าที่สาดส่องเข้ามา เด็กหญิงลืมตาขึ้น มองเจ้าตูบที่กำลังหอบเหนื่อยอยู่ข้างๆ เธอรู้ดีว่าเจ้าตูบช่วยชีวิตเธอไว้ พระและชาวบ้านที่มาเห็นเหตุการณ์ต่างตกตะลึง พวกเขาไม่เคยรู้เลยว่าหมาวัดธรรมดาดาตัวนี้คือผู้พิทักษ์ที่มองเห็นและต่อสู้กับสิ่งเร้นลับที่คุกคามวัดแห่งนี้มาตลอด